สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาแซบนัวกับครัวบ้านTikเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ขอเสนอเมนูลาบปลานิล Hello everyone, today I would like to present how to cook spicy tilapia salad. Let's cooking together. อันดับแรกเราก็จะมาเตรียมเครื่องสมุนไพรต่างๆ ที่จะใส่ลงไปในลาบตามที่เห็นในคลิปเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำการแล่เอาแต่เนื้อปลานิลเพื่อนำไปลาบแบบนี้ค่ะ ส่วนกระดูกปลาที่เหลือเราจะจัดการสับเป็นชิ้นๆเพื่อเอาไปต้มเป็นน้ำซุปซดน้ำร้อนๆกันค่ะ และในส่วนของเนื้อปลาเราจะนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนำไปลวกให้สุกก่อนนำไปลาบในขั้นตอนต่อไปค่ะ โดยหลังจากที่เราตักเนื้อปลาออกแล้ว เราก็จะใส่กระดูกปลาลงไปต้มเพื่อทำเป็นน้ำซุปต่อได้เลยค่ะ มาถึงขั้นตอนการปรุงลาบกันค่ะ เราก็จะใส่สมุนไพรต่างๆที่หั่นเอาไว้ และปรุงรสชาติตามแบบที่เราชอบได้เลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูลาบปลานิลเรามาจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ จะกินคู่กับผักสดต่างๆ และขาดไม่ได้ก็ต้องมีต้มซุปกระดูกปลาซดน้ำร้อนๆ และยิ่งกินคู่กับข้าวเหนียวรับรองว่าฟินค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบเมนูแบบนี้ก็ลองเอาไปทำทานกันดูได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Thank you for watching. Please subscribe. Have a nice day. Take care.